สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาบอกคุณเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินค่ะ เรื่องภายในของเครื่องบินที่มีแค่พนักงานเครื่องบินแล้วก็แอร์โฮสเตสเท่านั้นค่ะที่จะรู้ มากันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องที่เจ็ดค่ะ กรณีที่มีผู้โดยสารผู้ใดเสียชีวิตระหว่างที่อยู่บนเครื่อง ระหว่างที่กำลังเดินทางอยู่บนเครื่องนะคะ พนักงานเครื่องก็จะพยายามที่จะไม่ให้ใครรู้เกี่ยวกับการเสียชีวิตนี้ค่ะใครตรงนี้หมายถึงผู้โดยสารอื่นๆนะคะ เพราะว่าผู้โดยสารอื่นๆ ถ้าทราบเรื่องเกี่ยวกับมีใครเสียชีวิตบนเครื่องก็จะทำให้มีการตกใจเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดความวุ่นวายนำผลไปสู่ความควบคุมของเครื่องก็จะลำบากค่ะ วิธีแก้ก็คือว่าพนักงานบนเครื่องจะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นำบุคคลนั้นไปนั่งบนที่ที่เตรียมเอาไว้นะคะ เหมือนเดิมแบบว่าไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งเครื่องบินจะจอดบนพื้นดินค่ะ เรื่องที่หกค่ะ ปกติแล้วที่จะเอาของมีดคมอะไรต่างๆขึ้นไปบนเครื่องบินมันยากอยู่แล้ว เพราะว่าทางท่าอากาศยานนี่ก็มีการป้องกันสูงนะคะ แต่ถ้ามีใครแอบเอาอุปกรณ์ห้ามแหลมคมอะไรแบบนี้ขึ้นไปบนเครื่องได้ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะว่าคุณจะถูกจี้หรือไฮแจ็คบนเครื่องนะคะ เพราะว่าประเทศอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส หรือเยอรมนี หรือหลายๆประเทศเลยนะคะ ที่มีการพัฒนาเรียบร้อยแล้ว มักจะจ้างคอมมานโดค่ะ ที่แต่งกายมาเหมือนกับเป็นผู้โดยสารปกติ นั่งอยู่บนเครื่องโดยสารปกติเลยนะคะ เพื่อที่ว่าหากมีเหตุฉุกเฉิน แล้วเขาสามารถที่จะปกป้องผู้โดยสารได้ค่ะ เรื่องนี้จะไม่มีใครรู้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าพนักงานบนเครื่องบินค่ะ นักบินก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะบริการนี้จะเรียกกันว่า Marshal Service ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะ ถ้าคุณเคยขึ้นเครื่องบินบ่อยๆ คุณก็มักจะต้องเคยสังเกตเห็นนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือที่ที่เราสามารถที่จะมองออกไปแล้วก็เห็นปีกของเครื่องบินอย่างชัดเจนได้ค่ะ ลักษณะนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อผู้โดยสารนะคะ แต่ทำขึ้นมาเพื่อนักบินค่ะ ในกรณีที่นักบินรู้สึกว่าปีกของเครื่องบินมีปัญหา เขาก็มักจะไปที่สัญลักษณ์นี้ แล้วก็ใต้สัญลักษณ์นี้นะคะ จะมีหน้าต่างค่ะ สามารถดูออกไปดูไปว่ามีอะไรติดอยู่บนปีกหรือเปล่า ปีกเครื่องบินมีปัญหาอะไร ทำการประเมินได้ค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ ในกรณีที่จะต้องลงจอดฉุกเฉิน เครื่องบินก็จะกระตุกกระตุกแรงมากเลยนะคะ จอดฉุกเฉินเนี่ยก็จะเป็นไปได้เลยที่เครื่องบินเนี่ยจะติดไฟไม่ได้ค่ะ หรือบางครั้งจอดแล้วแต่ประตูของเครื่องบินก็จะปิดสนิทไม่เปิดนะคะ เปิดไม่ได้ค่ะ วิธีการแก้ปัญหาก็จะอยู่ใต้เก้าอี้ของนักบินค่ะ ใต้เก้าอี้ของพี่นักบินนะคะ จะมีขวานค่ะ ขวานนี้สามารถที่จะทุบกระจกหรือประตูเครื่องบินได้ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ นักบินไม่ได้กินอาหารที่เหมือนกันค่ะ ตามกฎหมายก็คือนักบินจะไม่สามารถที่จะกินอาหารได้เหมือนกัน เพื่อที่ว่าจะป้องกันอาหารเป็นพิษค่ะ นักบินคนหนึ่งจะได้กินอาหารอีกแบบหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็จะได้กินอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ เผื่อที่ว่าถ้ามีอาการอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะสลับกันดูแลเครื่องบินได้ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ถ้าเกิดมีผู้โดยสารผู้ใดเข้าไปใช้ห้องน้ำบนเครื่องบินแล้วไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้ หรือว่าเป็นลมอยู่ในห้องน้ำค่ะ ก็มีวิธีการเปิดประตูจากด้านนอกค่ะ ประตูของห้องน้ำบนเครื่องบินจะมีป้ายค่ะ เขียนว่าห้องน้ำหรือว่าเอ่อก็จะเขียนคำว่า lavatory ได้เหมือนกันนะคะ ยกขึ้นมาค่ะ ใต้นั้นจะมีปุ่มหนึ่งกดเข้าไปแล้วประตูของห้องน้ำก็จะเปิดได้ค่ะจากด้านนอก เรื่องที่หนึ่ง ขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วผู้โดยสารก็เหนื่อย สามารถที่จะพักผ่อนหลับได้ เพราะว่าระยะทางไกลบินจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งยาวนานนะคะ ในกรณีแบบนี้นักบินหรือแอร์โฮสเตสก็จะมีสิทธิ์พักผ่อนได้เหมือนกันค่ะ ในเครื่องบินจะมีห้องสลับกันนะคะ ที่สามารถที่จะให้นักบินและแอร์โฮสเตสสามารถที่จะผลัดกันไปพักผ่อนได้ค่ะ